ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เทียโก้เชื่อปรับตัวได้แล้ว ตอนนี้กระหายพาหงส์สู่ความสำเร็จ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เทียโก้ อัลคันตาร่าทำการวางขอบเขตความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เอาไว้อย่างไม่จำกัด เพลย์เมเกอร์ชาวสเปนคว้าแชมป์มาอย่างต่อเนื่องกับสโมสรต่างๆก่อนหน้านี้อย่างบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาเวลานี้อยู่ในฤดูกาลที่ 2 ของเขาที่แอนฟิลด์และเขาต้องการที่ช่วยหงส์แดงให้ลุ้นเกียรติยศต่างๆกับทุกๆระดับการแข่งขัน ผมมีความรู้สึกแบบเดียวกับที่ผมเคยมีในทุกๆทีมที่ผมเล่นซึ่งก็คือการตั้งเป้าให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เตียโก้กล่าวในสมุดโปรแกรมการแข่งขันอย่างเป็นทางการของสโมสรเกี่ยวกับเป้าหมายที่เขาและเพื่อนร่วมทีมของเขามีสำหรับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นั่นหมายถึงการเอาชนะทุกๆการแข่งขันเท่าที่จะเป็นไปได้ลีกแชมเปี้ยนลีกและการแข่งขันฟุตบอลถ้วยก็ด้วยนั่นเป็นเป้าหมายเสมอ ผมจะบอกว่าไม่มีอะไรที่แตกต่างระหว่างปีนี้ปีที่ผ่านมาและปีก่อนหน้านั้น เราต้องการชนะทุกๆสิ่งและเรามีความกระหายนั้นที่ไม่เพียงแค่ชนะทุกๆการแข่งขันเท่านั้นแต่การชนะทุกๆเกม ฤดูกาลแรกของเตียโก้ในเมอร์ซีไซด์เห็นเขามีบทบาทสำคัญในช่วงการดำเนินการท้ายฤดูกาลซึ่งผ่านไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้และตอนนี้เขารู้สึกคุ้นเคยกับสไตล์และจังหวะการเล่นของพรีเมียร์ลีกแล้ว เขาพูดต่อไปว่าผมไม่รู้ว่าผมจะนับมันเป็น1ปีแห่งประสบการณ์อังกฤษได้หรือไม่เนื่องด้วยโควิด -19 ทุกๆสิ่งถูกปิด ดังนั้นเราไม่สามารถจะสนุกกับการอยู่ในประเทศในอารมณ์นั้นได้มากนัก ในแง่ของพรีเมียร์ลีกผมมีประสบการณ์1ปีเกี่ยวกับว่าเกมมันมีการแข่งขันอย่างไรและความเร็วของการเล่นเป็นอย่างไรจากที่มันเป็นเคสที่เกิดขึ้นเสมอมาเมื่อคุณกำลังปรับตัว มันเป็นปีที่ดีแต่ในช่วงแรกๆผมมีช่วงเวลาที่ยาก ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมได้เอาชนะสิ่งเหล่านั้นมาแล้วและผมกำลังตั้งตารอฤดูกาลนี้อยู่ เมื่อผมมาที่นี่ผมมีความชัดเจนอยู่แล้วเกี่ยวกับสิ่งที่ผมจะนำมายังทีมและสิ่งที่ทีมจะให้กับผม เรายังคงทำงานไปด้วยกันและผมคิดว่าเรานั้นมีการค้นพบสิ่งใหม่ๆกันอยู่เสมอ ทั้งในแง่ของผู้เล่นเหล่านั้นซึ่งเราอยู่ที่นี่มาพักหนึ่งแล้วและผู้เล่นเหล่านั้นที่เข้ามา นั่นคือวิธีการที่คุณสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาภายในกลุ่มเพื่อที่จะสามารถโชว์ฟอร์มในระดับสูงที่สุดและพัฒนาได้ อลัน ฮัตตันอดีตกองหลังของแอสตันวิลล่าเชื่อว่าลิเวอร์พูลปล่อยข่าวการขยายสัญญาจอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีมในช่วงสุดท้ายของตลาดเพราะต้องการกลบเสียงด่าจากแฟนบอลว่าไม่มีนักเตะใหม่เข้ามา หงส์แดงตกลงสัญญายาวกับดาวเตะหัวเจลอีก4ปีทำให้เขาอยู่ในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์จนถึงปี 2025 ข่าวดังกล่าวออกมาท่ามกลางความเงียบกริบในตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลที่เสริมแค่อิบราฮิมาโกนาเต้ตั้งแต่ตอนต้นตลาดนักเตะคนเดียว ฮัตตันกล่าวว่าค่อนข้างเหมือนกับว่าพวกเขาปล่อยมันออกมาเพราะตระหนักได้ว่าจะไม่มีใครเข้ามาอีกแล้ว ดังนั้นพวกเขาเลยคิดว่าเราก็ปล่อยข่าวการต่อสัญญานี้ออกไป ผมคิดว่าเขาคือนักเตะคนสำคัญของพวกเขานะ เขาสร้างความแตกต่างอย่างยิ่งใหญ่ ผมอยู่ในเกมที่เบิร์นลีย์เขาเป็นคนขับเคลื่อนแผงมิดฟิลด์อย่างแท้จริง เขาจะไม่ยิงให้คุณ 15 ประตูหรือทำ 15 แอสซิสต์แต่เขาทำพวกงานที่ไม่มีใครทำทั้งหลาย แถมทำได้ดีอีกต่างหาก เขาพยายามเคลื่อนทีมไปข้างหน้า เขาคือผู้นำและคุณจะคิดถึงเขาตอนที่ไม่มีเขาตรงนั้น ผมคิดว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่วิเศษนะ เบน เดวี่ส์กองหลังตัวยืมของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยอมรับว่าเขามีสถานะเป็นเพียงกองหลังลำดับ 5-6 ที่ลิเวอร์พูลจึงต้องย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนาม แข่งวัย 25 ปีย้ายจากเปรสตันมาร่วมทัพหงส์แดงแบบสุดเซอร์ไพรส์เมื่อช่วงต้นปีด้วยค่าตัวเบื้องต้น 500,000 ปอนด์แต่กลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามสักนัดจนมาถึงช่วงซัมเมอร์ที่เจ้าตัวถูกปล่อยให้กับทางดาบคู่ใช้งาน ผมเริ่มตระหนักได้ว่าผมกลายเป็นตัวเลือกลำดับ 5-6 ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ลิเวอร์พูลตอนที่ผมมาเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและได้รับการการันตีโอกาสลงสนาม ผมรู้สึกสบายใจขึ้น เดวิสกล่าว แต่มันก็ยังไม่มีใครลบข้อเท็จจริงที่ว่าผมยังเป็นนักเตะของลิเวอร์พูล ผมรู้สึกว่าการได้รายล้อมไปด้วยนักเตะระดับท็อปมันทำให้ผมพัฒนาขึ้นกว่าเดิม ผมรู้สึกเติบโตขึ้น และทำให้ผมปรับตัวได้เร็วมากที่เชฟฟิลด์และหวังว่ามันจะแสดงออกมาให้เห็นในสนามด้วย การได้ลงเล่นสม่ำเสมอมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นเหตุผลที่ผมย้ายมาที่นี่ในรูปแบบยืมตัวสำหรับผมมันคือการได้ enjoy กับการแข่งขันอีกครั้ง เกล็น จอห์นสันอดีตแบ็คขวาลิเวอร์พูลบอกแฟนบอลตัวเองอยู่บนโลกแห่งความจริง เรื่องที่จะไปเสนอตัวเซ็นว่าที่ฟรีเอเย่นต์คีลิยัน เอ็มบั๊ปเป้แข่งกับเรอัลมาดริดนั้น ไม่มีทางสำเร็จ เพราะเป็นรองเรื่องสถานภาพทางการเงิน รวมถึงความเป็นมหาอำนาจระดับนานาชาติ กองหน้าวัย 22 ปีกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยไม่คิดเซ็นเพิ่มทำให้จะย้ายออกจากปาร์คเดอะแพรงในฐานะผู้เล่นไร้สังกัดซัมเมอร์หน้าจนหลายค่ายยุโรปจ้องสถานการณ์ตาไม่กระพริบ รวมถึงหงส์แดงและราชันชุดขาว อย่างไรก็ตามจอห์นสันอยากให้เหล่าเดอะคอปอย่าวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ เพราะเทียบดีกรีกับยอดสโมสรแห่งเมอร์ซี่ไซด์ยังเป็นรองอดีตกาลาติกอส พวกขาใหญ่จะรุมตอมเขาจนหัวกระไดบ้านไม่แห้ง หากหมอนั่นหลุดเข้าตลาดฟรีเอเย่นทุกคนจะไม่แยแสงั้นเหรอ อย่างไรก็ตามผมไม่เห็นว่าลิเวอร์พูลมีศักยภาพใหญ่พอไปบิดแย่งคว้าแข่งกับเรอัลมาดริดในการเปิดปากกับ bettingodds.com พวกเขาเพิ่งประหยัดเงินไป 180 ล้านปอนด์ในสิงหาคมที่เพิ่งผ่านไป มาดริดมีต้นทุนมากกว่าแล้ว 180 ล้านปอนด์เพื่อเสนอค่าจ้างก้อนโตกว่า ดังนั้นมันเป็นเรื่องยากที่จะเห็นคู่แข่งอื่นแย่งคว้าไหว ต่อให้เรื่องนี้คุณไม่มีทางทราบว่ามันจะจบแบบไหน มันอาจมีเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับผู้เล่นคนอื่นๆ หรือสโมสรอื่นซึ่งพยายามเปลี่ยนใจให้เขาเหลียวมามอง กองหน้าคือตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลมีจำกัด ใช้ได้เรื่องแค่ 4 คน แต่ทั้งดิวอกโอริกี้หรือทาคุมิมินามิโนะยังอยากฝากผีฝากให้ โทรฟี่แรกปีนี้คล็อปรับรางวัลมิตรภาพเยอรมันและอังกฤษ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหอการค้าอังกฤษและสถานทูตเมืองผู้ดีในเยอรมนีหลังจากที่เขาเป็นบุคคลที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและเยอรมนีเป็นไปในทิศทางที่ดี โดยรางวัลที่คล็อปได้นั้นมีชื่อว่าเยอรมัน British Friendship Award ซึ่งได้รับการจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ ทุกอย่างที่แฟนๆยกย่องผมมานั้นผมคิดว่าเพราะขาดตัวเลือกอื่นๆบางทีผมเป็นคนเดียวที่ถูกเสนอชื่อนี้ก็ได้นะแต่ไม่ว่ายังไงผมก็มีความสุขจริงๆคล็อปกล่าวติดตลกหลังได้รับรางวัล นอกจากนี้กุนซือวัย 54 ปียังได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับตอนที่เขาตัดสินใจเดินทางมาประเทศอังกฤษสมัยตอนที่ยังหนุ่มๆผมนั่งรถไฟไปยังอังกฤษกับลูกพี่ลูกน้องตอนอายุ 18 อากาศมันไม่ดีเท่าไหร่เลยอย่างไรก็เถอะเราต่างก็ตกหลุมรักประเทศนี้ มีคนเสนอที่นอนพร้อมอาหารเช้ามาให้5 ปอนด์ต่อคืนผมมาจากแบล็กฟอเรสต์มันคงเป็นสิ่งสุดท้ายสำหรับเราเลยแหละที่จะให้คนแปลกหน้ามานอนกับเราเพื่อแลกกับเงินนะ 7 ผู้เล่นพรีเมียร์ลีกที่ควรย้ายทีมแต่กลับไม่ได้ย้าย เราได้เห็นการย้ายทีมที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้อยู่หลายต่อหลายดีลทีเดียวในช่วงตลาดหน้าร้อนที่เพิ่งผ่านพ้นไป แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่ามีผู้เล่นอีกไม่น้อยเลยที่สมควรจะได้โอกาสออกไปหาความท้าทายใหม่ๆดูบ้างอาจเพราะสถานะในทีมหรือปัจจัยใดๆก็แล้วแต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่เกิดขึ้นลอริส คาริอุสลิเวอร์พูลล้มเหลวในการหาทีมใหม่ให้กับเขาและตอนนี้คาริอุสตกลงมาเป็นตัวเลือกลำดับที่ 4 ของทีมในตำแหน่งผู้รักษาประตูไปอย่างน้อยก็จนถึงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ดีมันไม่น่าแปลกใจนักหรอกว่าเหตุใดเจอร์เก้น คล็อปถึงไม่ไว้ใจเขาอีกเลยหลังรอบชิงกับเรอัลมาดริดในปี 2008 ฟิล โจนส์ หากคุณมองโลกในแง่ดีก็คงจะคิดว่าโอเลกุน่าโซชาจะให้โอกาสโจนส์ได้ลงสนามอยู่บ้างอย่างแน่นอนแต่การเข้ามาของราฟาเอล วารานมันส่งผลต่อเขาโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแข้งวัย 29 ปีรายนี้ไม่ได้ลงสนามมาปีกว่าแล้ว เอลลี่ เมลานาย แม้จะแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาว่าต้องการย้ายทีมแต่นั้นก็ไม่อาจเปลี่ยนใจมิเกลอาร์เตต้าให้ตอบรับข้อเสนอของเอเวอร์ตันได้ ผลลัพธ์คือเขาถูกลงโทษด้วยการให้ไปซ้อมกับทีมสำรองแทนและอาจจะต้องรอโอกาสไปอีกนานพอสมควร ตองกีเอ็นดอมเบเล่สเปอร์หวังจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหลังการเข้ามาของนูโน เอสปิโตซานโต มุซาซิโซโก แดนนี่โรส เอริกลาเมล่าและโทบี้อันเดอร์เรลต่างก็ถูกปล่อยตัวออกไปพร้อมกับแทนที่ด้วยแข้งเลือดใหม่มากพรสวรรค์ กระนั้นเอ็นดอมเบเล่ผู้เล่นค่าตัวแพงระดับสถิติของสโมสรก็ยังได้อยู่ต่อและแม้จะผ่านผู้จัดการทีมมาถึง3คนแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถทำให้เขาโชว์ฟอร์มออกมาสมค่าตัวเลยแม้แต่คนเดียว ลอสบาร์คลีย์ ไม่เอาหน้าขนาดแดนนี่ดริงวอเตอร์ยังหาทีมใหม่ได้เลยบาร์คลีย์โชคร้ายซะจริงเพราะเขาคงต้องจำใจลงเล่นในแค่ฟุตบอลถ้วยไปก่อนอย่างน้อยก็จนถึงปีหน้าเพราะเขาไม่ได้ถูกลงทะเบียนไว้ในทีมของโทมัสทูเคิลสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ฮาเมส โรดริเกซ ย้อนกลับไปปีที่แล้วเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลติทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งทีเดียว พวกเขามีคาเวิร์ตเลวินคอยถล่มประตูและฮาเมสคอยสร้างสรรค์เกม แต่นั่นก็แค่ครู่เดียว เพราะหลังจากนั้นฟอร์มของสตาร์ชาวโคลอมเบียก็มีแต่ดิ่งลงเรื่อยๆ และล่าสุดเขาก็ทำท่าว่าจะได้ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อช่วยพยุงสภาพความคล่องทางการเงินของสโมสร ถามว่าด้วยอาการบาดเจ็บและค่าแรงอันแสนแพง ราฟาเอล เบนิเตสก็อาจจะได้โอกาสลองปลุกไฟในตัวเขากลับขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งหากทำได้มันก็นับว่าดีที่ฮาเมสไม่ได้ย้ายไปไหน เจสซี่ ลินการ์ดอาจจะยินดีนั่งรอโอกาสของเขากับแมนยูไนเต็ดที่มานั่งสำรองต่อไป แต่เราทุกคนเห็นว่าผลงานของเขากับเวสต์แฮมมันน่าเหลือเชื่อ และตัวเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ 3 นัดแรกของ 4 ทีมเต็ง ศึกพรีเมียร์ลีก 2021-2022 กำลังเมามันเลยทีเดียว ก็มีอันต้องเว้นวรรคให้ทีมชาติทำศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกซะอย่างนั้น สำหรับสงครามแข้งพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แม้เส้นทางจะยังเหลืออีกยาวไกลเกินกว่าจะบอกได้ว่าตอนจบจะออกมาเป็นเช่นไร แต่ช่วงเบรกทีมชาติอันน่าเบื่อแบบนี้ ผมขอพาฟอร์มของตัวเต็งทั้ง 4 ทีมที่ประกอบด้วยแมนซิตี้ เชลซี ลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดแบบพอสังเขป แมนซิตี้ ในฐานะเต็งหนึ่งและเต็งจ๋าแบบนอนมา ทีมเรือใบสีฟ้าดันพลาดท่าพ่ายแพ้ตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลซะอย่างนั้น ย้อนกลับไปในการพ่ายศึกที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม แมนซิตี้โชว์ฟอร์มไม่ค่อยใช้ไหลสักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งด้วยตัวผู้เล่นที่ยังไม่ใช่ชุดใหญ่แบบเต็มอัตราศึก กระนั้นพวกพี่ๆเขายังอุตส่าห์บุกกระหน่ำใส่เจ้าถิ่นอยู่ข้างเดียว พลางโอกาสทำลายตะข่ายมากมาย แต่กลับเอามันไปโยนทิ้งลงโถส้วมทั้งหมด สุดท้ายจึงถูกลงโทษอย่างสาสมจนพังภาพตั้งแต่นัดเปิดสนาม ปัญหาชัดเจนว่าอยู่ที่จังหวะจบไม่ขาด แต่มันก็เป็นปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหา เพราะสถิติเกมรุกของพวกเขามีประสิทธิภาพสูงเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นการทำประตูไม่ได้ในเกมแรกจึงน่าจะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุซะมากกว่า มันไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก เพราะค่าเฉลี่ยต่อหนึ่งเกมนอกจากจะครองบอลมากกว่าคู่แข่งระดับ 70-30 แมนซิตี้ยังมีโอกาสทำประตูเป็น 10 ครั้ง นัดต่อมาที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริช แมนซิตี้จึงระบายความอัดอั้นตันตูดออกมาเหมือนภูเขาไฟระเบิด ตามมาด้วยการชำเราปืนโตในเกมล่าสุดอีก 5 ดอก 2 นัดล่าสุดแมนซิตี้กดไปทั้งหมด 10 ดอก เป็นการยืนยันหนักแน่นว่าเกมรุกของพวกเขายังน่าสยดสยองเหมือนเดิมนั่นแหละ ขอโทษนี่ขนาดเควินเดอบรอยยังไม่ได้ลงสนามนะครับเนี่ย เวลาเล่นเกมรุกลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเหมือนมีแนวรุกเรียงเป็นหน้ากระดานถึง 5 คน เฟอร์รานตอเรสคือหมายเลข 9 ตัวหลอก ขนาบข้างด้วยแจ็คกรีลิชกับตำแหน่งหน้าขวาที่สลับกันทั้งกาเบรียลเชซุสและริยัดมาเรส เท่านั้นไม่พอจะมีมิดฟิลด์ตัวรุกอีก 2 คนคอยสอดขึ้นมาทำหน้าที่เหมือนเป็นกองหน้าทั้งอิลคายกุนกัน และเบรนาโดซินวารวมถึงราฮีมสเตอร์ลิง ฟูลแบ็กทั้งสองข้างก็เติมขึ้นสูงมาเล่นเกมรุกเหมือนปีก โดยสามารถจัดทีมได้แบบไม่ตายตัว และสามารถสลับกันลงอย่างไม่เหลื่อมล้ำ เพราะคุณภาพผู้เล่นพอๆกันทั้งทีม แม้ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกจะบันทึกว่าทีมที่แพ้ตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลแล้ว สุดท้ายพุ่งทะยานเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง มีแค่ทีมเดียวเท่านั้นคือแมนยูไนเต็ดในฤดูกาล 1992 ถึง 1993 1995 ถึง 1996 และ 2012 ถึง 2013 หากว่ากันด้วยเหตุผลของฟุตบอลแบบเพียวๆ แมนซิตี้แสดงให้เห็นเด่นชัดว่าพวกเขายังคงเป็นเต็งหนึ่ง เชลซีสองนัดแรกสิงห์บลูใช้คุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าเอาชนะคู่แข่งแบบไม่ระบมหัวแม่ตีน นัดแรกที่อัดคริสตัลพาเลซ 3-0 พวกเขาไม่ได้เร่งเครื่องบดขยี้อะไรมากมาย ซึ่งหากเน้นกันมากกว่านี้ก็น่าจะกระหน่ำได้มากกว่า 3 ดอก นัดต่อมาอัดคู่แข่งในวรรณะใกล้เคียงกันอย่างอาร์เซนอลไปแบบเบาๆโดยศูนย์หน้าตัวใหม่อย่างโรเมลูลูกากูใช้เวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นก็กระทุ้งประตูแรกให้ตัวเองในเครื่องแบบสิงห์น้ำเงินได้สำเร็จ ชัยชนะใน 2 เกมแรกถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่เหนือกว่าคู่แข่งอยู่แล้ว กระทั่งการศึกระดับอภิพยามหายุทธในนัดล่าสุดที่แอนฟิลด์ โทมัสทูเคิลแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการวางแผนและแก้เกมที่คับตูดยิ่งนัก game plan ของเชลซีคือการเล่นอย่างรัดกุมบนความระมัดระวัง รูปเกมเป็นรองแต่ชิงจังหวะขึ้นนำก่อนได้สำเร็จจากการเล่นลูกตั้งเตะที่ซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดี กระทั่งเหลือตัวผู้เล่นแค่ 10 คนตลอด 45 นาทีหลัง เมื่อวิงแบ็คขวาอย่างริสเจมถูกใบแดงตะเพิดออกไป กุนซือสิงห์บลูเลือกที่จะเปลี่ยนตัวรุกอย่างไคฮาแวสออกแล้วส่งเตียโก้ซินวาลงมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กแทนที่เซซ่าอัสเปเกตาที่ถูกขยับออกไปเป็นวิงแบ็กขวา เมสันเมาส์ถูกขยับเข้าข้างในมาช่วยเกมตรงกลางพลางทิ้งพี่ตู้เป็นหัวหอกเอาไว้ เวลาสวนกลับจะให้วิงแบ็กซ้ายอย่างมาร์กอสอลอนโซเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกแบบสุดซอย ขณะที่อาสปิจะไม่สูงขึ้นมากนัก พลางหุบจะขวาเข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกคนยามที่วิงแบ็กซ้ายขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาไม่ทัน สถานการณ์บังคับให้เชลซีต้องเล่นแบบ park the bus อย่างมีวินัยชนิดที่ต่อเวลาออกไปอีก 30 นาที หงแดงก็ไม่น่าจะหาทางเจาะเข้ามาทำประตูได้ แม้จะได้1แต้มเท่ากันก็จริง แต่ในความรู้สึกแต้มของเชลซีเป็นแต้มใหญ่ และมีคุณค่ามากกว่า การเข้ามาของโรเมลูลูกากูเป็นการเกาถูกที่คันดีนักแหล่เพราะจะช่วยให้เชลซีได้ประตูมากขึ้นมากกว่าตอนที่มีติโมแวร์เนอร์เป็นศูนย์หน้า วัดจากฟอร์มการเล่นใน3นัดแรกถือว่าทำได้ตามมาตรฐาน แถมขนาดของทีมที่ใหญ่และยาวอุดมด้วยผู้เล่นที่มีคุณภาพ ว่าแล้วขอบอกว่าเชลซีนี่แหละคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล3นัดแรกผ่านไปเครื่องจักรสีแดงผู้อหังการทำสถิติชนะ2เสมอ1แพ้0ยิงได้6เสีย1สะสมได้7แต้ม สิ่งที่ผมสังเกตเห็นจากทั้ง3นัดของลิเวอร์พูลก็คือเจอร์เก้น คล็อปป์พยายามค้นหาส่วนผสมในแดนกลางของระบบ 4-3-3 ให้ลงตัวที่สุด เกมแรกฟาบินโย จอร์แดน เฮนเดอร์สัน และเตียโก อัลคันตาร่ายังไม่รับอนุญาตให้ลงสนามลิเวอร์พูลใช้เจมส์มิลเนอร์ นาบีเกตาและอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนเป็นห้องเครื่อง ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลยังไม่ดุดันเท่าที่ควรนะครับ ถึงขนาดนั้นยังอุตส่าห์อัดนอริชไป 3 ดอกเน้นๆนะ นี่ขนาดเปล่งความดุดันออกมาแค่ 70% ยังเอาชนะคู่แข่งไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 แล้วถ้าเกมในลิเวอร์พูลเปล่งความเฮฟวี่เมทัลของตัวเองออกมาแบบเต็มๆ คู่แข่งจะไม่ตูดบานเหรอ เกมต่อมากุนซือชาวดอยช์ลันเปลี่ยนส่วนผสมในแดนกลางอีกครั้งเป็นจอร์แดน เฮนเดอร์สัน นาบีเกตาและดาวรุ่งดวงใหม่อย่างฮาร์วี่ย์ เอลเลียต การกลับมาของกัปตันเฮนโดช่วยให้เกมของลิเวอร์พูลลื่นไหลมากขึ้นอย่างชัดเจน ก่อนที่จะพิชิตเบิร์นลี่ไปแบบเบาๆด้วยสกอร์ 2-0 กระซวกตะข่ายได้น้อยกว่านัดแรกก็จริง แต่ฟอร์มการเล่นใช้ไหลกว่านัดแรกนะครับ ขอบอก เกมล่าสุดที่ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีจึงจัดเป็นบทพิสูจน์ตั้งแต่เนิ่นๆ เจอร์เก้น คล็อปป์ปรับขุมกำลังในแดนกลางอีกครั้งเป็นจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโยและฮาร์วี่ย์ เอลเลียต มันน่าเสียดายก็จริงที่ผู้เล่น 11 คนของหงส์แดงยัดเยียดความปราชัยให้ผู้เล่น 10 คนของเชลซีไม่สำเร็จ แต่ประการหนึ่งพวกเขาเจอกลยุทธ์โคตรมหาอุดของคู่แข่งลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี แค่หาทางเจาะไม่เข้าเท่านั้นเอง ที่สำคัญคือคู่แข่งที่เสกมนต์โคตรมหาอุดใส่พวกเขา ไม่ใช่ทีมไก่กาไร้ศักดินาที่ไหน เป็นถึงแชมป์ยุโรปเลยทีเดียว นี่แหละเหตุผลใหญ่ที่ไม่ชนะ สำหรับปัญหาของน้องหงที่ท่านผู้ชมทางบ้านอย่างผม พอมองเห็นก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นที่จะลงมาเปลี่ยนเกม ขณะที่มานั่งสำรองของแมนซิตี้และเชลซีมีอาวุธหนักให้เลือกใช้ในสภาวะฉุกเฉินลิเวอร์พูลกลับมีผู้เล่นบนมานั่งสำรองที่ไม่รู้ว่าจะลงมาแล้วสามารถสร้างความแตกต่างได้หรือเปล่า อย่างอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน นาบีเกตาและทาคุมิมินามิโนะ อย่างไรก็ตามแม้จะทำหลุดไป 2 แต้มอย่างน่าเสียดายทว่าอย่างน้อยทั้ง 3 เกมที่ผ่านมามันก็แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานของลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าคู่แข่งทั้ง 3 นัด แมนยูไนเต็ด พลพรรคปีศาจสามง่ามเปิดฉากอย่างพญามัจจุราชโดยการระเบิดทังขี้คู่แค้นสำคัญอย่างลีดส์ยูไนเต็ดถึง 5-1 ในนัดเปิดสนาม เกมรุกดุดันและกระซวกไส้ดีนักแหล่อันบังเกิดจากการต่อบอลอันรวดเร็วและแม่นยำเหนือสิ่งอื่นใดคือการเล่นเกมรุกแบบกล้าได้กล้าเสียเหมาะกับสมญาเรดเดวิลยิ่งนัก อันนี้จะเพียงแค่เกมต่อมา มาตรฐานของพวกเขากลับตกวูบไปอย่างน่าเกลียดน่ากลัวตัวละ3 บาท ปัญหาเดิมๆวนกลับมาอีกครั้งคือเมื่อถูกคู่แข่งบดบี้แล้วจี้เข้าหาเร็วผู้เล่นพนาศูนย์จะออกอาการลนลานแล้วจ่ายบอลกันสเปสปะโดยพลัน แดนกลางเมื่อคู่หูแม็กเฟรดไม่ได้ลงเล่นคู่กันก็บรรลัยนอกจากนี้ยังไม่มีตัวคุมจังหวะพลางเชื่อมเกมให้ไหลลื่นอีกต่างหาก คิดง่ายๆเชลซีมีจอร์จินโยมีเอ็นโกโลกองเต้มีมาเตโอโควาซิชลิเวอร์พูลมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเตียโก้ อัลคันตาร่าที่คอยพักบอลคุมจังหวะ แมนยูไนเต็ดกลับต้องฝากบอลไว้ที่เฟร็ดไอ้ 7K 2 เกมล่าสุดที่ทำได้แค่เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 และเฉือนชนะวูฟ 1-0 คุณภาพในการรับส่งบอลค่อนข้างบัดซบและตบชัก แล้วไอ้ความสยดสยองที่เห็นในเกมแรกมันคืออะไร ในการศึกครั้งล่าสุดที่บุกไปควัก3แต้มกลับออกมาจากลังหมาป่า เกมรับมีความเยือกเย็นมากขึ้น คนดูบอลแบบเพลินๆแล้วชอบแสดงความเห็นแบบกลัวไม่ได้แสดงความเห็นในโลกโซเชียล มักจะมองตื้นๆแค่ว่าวูฟพลาดเอง ถูกต้องนะครับที่หมาป่ายิงทิ้งยิงขว้าง เอาโอกาสอันดีงามของตัวเองไปโยนทิ้งถังขยะ ถว่าถ้าแผงหลังไม่นิ่งโอกาสทำประตูของวูฟก็จะมากกว่านี้ มิหนำจังหวะที่แมนยูไนเต็ดได้ประตูชัย หากมองกันแบบเป็นกลาง ผู้ชมทางบ้านอย่างผมคิดว่าถ้าผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกฟาวเด็กผีแบบสุดลิ่มอย่างผม ก็คงเถียงไม่ออก จึงอาจบอกได้ว่ามันเป็นชัยชนะที่ภาคภาษาอังกฤษว่า fucking fluke น่าคิดนะครับ เพราะจากเกมแรกที่เปล่งปลั่ง พอ2เกมต่อมามาตรฐานของแมนยูไนเต็ดกลับตกลงไปอย่างน่าใจหาย โดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นมากกว่าทีมเวิร์ก ระหว่างเล่นไม่ดีแต่มีชัย กับตัวผู้เล่นมากกว่าแต่ไม่ชนะ เรียนตามตรงผมขอเลือกอย่างหลังดีกว่า เพราะอย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานอันเป็นคุณสมบัติสำคัญ ในการไล่ล่าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษที่ต้องอาศัยความคงเส้นคงวา และถ้าว่ากันในระยะยาวถือว่าดีกว่า ฉะนั้นและชนี้หากวัดจากฟอร์มการเล่นใน 3 นัดแรกของ 4 ทีมเต็ง ย้ำแค่ว่า 3 นัดแรกเท่านั้น แมนยูไนเต็ดยังเป็นแค่เต็ง 4 แม้จะมีคริสเตียโน โรนัลโดมาช่วยถล่มตะข่าย แถมอันดับในตารางและนาทีนี้จะสูงกว่าแมนซิตี้ก็ตาม ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ